กลับมาเบรกที่2ของรายการ Viewfinder นะครับขณะนี้ก็ประมาณ
ครับ
3 ทุ่ม 40 นาทีแล้วนะครับอยู่กับเรา3 คน
โห
วันนี้เราต้องทำเวลาไม่งั้นเดี๋ยวโดนตัด
สดๆ
กลางอากาศ
<laughs>
โชว์ตัดโชว์เอง
เอา
เออตัดโชว์กลางอากาศ
ครับ สั้นๆ
จบไปพร้อมๆกันนะ
สั้นๆนี่
อ่ะ
ครับช่วงนี้ช่วงแรกต้องใบ้ต้องอะไรอีกไหมไม่ใบ้ละ
บายบาย
แต่ส่งมานะครับทั้งประเด็นเรื่องอาวุธนะครับหรือว่าใครจะทายหนังในซองก็รีบๆส่งเข้ามานะครับ
เออ อืม ครับ
ไม่รู้ว่าเสียนสยองหมดหรือยังนะส่งมาก่อนแล้วกันเผื่อยัง
อืม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ้าว หยุดครับหมดแล้ว
เอาละ
หนังดีขนาดนี้
หมดแล้ว น้อยพี่
เอาละ
ห้าพี่
ก็พี่ต่อพูดนะน่าดูเลยอ่ะพี่
ไม่แต่ผมว่าในวัดดาวเล่นดี
ใช่
<laughs> อ่า
แล้วก็น้องผู้หญิงคนนั้นอะที่เล่นเป็นผีก็น่าจะเล่นดีอยู่
เดี๋ยวไปดูกัน
ครับ
อาทิตย์หน้าว่ากัน
ดูแยกส่วนนะเรื่องนี้ต้องดูแยกส่วน
จริงไหม
อย่าดูภาพรวม
ปกติเวลาอธิบายเราบอกว่าให้ดูเป็นภาพรวมมุมกว้างๆ
เอ่อ
อันนี้ดูแยกส่วน
ใหญ่ๆ อันนี้ดูเจาะนะครับดูเจาะเป็นจุดๆ
บูรณาการ
ดูแววตาของพี่วิทิตแรดด้วยนะพี่เอ
ระวังจะหลงนะ ตอนนี้เดี๋ยวไปดูกัน
<laughs> เอ
ว่า Home Entertainment สัปดาห์นี้เป็นอย่างไรนะครับไปชมเลยครับ
้ ย
Get ready for a movie that takes action to the extreme. Invisible Target.
Invisible Target หนังฮ่องกงนะครับ
Yes
Home Entertainment สัปดาห์นี้นะครับหนังที่มีเชี่ยถิงฟงเป็นพระเอก
อืม
มีเจซีเฉินซึ่งเพิ่งจะมีข่าว
อือหือ
เออ
ซึ่งจะดูดกัญชาแล้วเลยซึ่งอย่างเลย
<laughs>
พ่อปวด
เออหรือล่อลวง
หลายอย่างเลยพ่อปวดหัวมากเลยตอนนี้แต่ว่าหนังเรื่องนี้ก่อนจะมีข่าวนะครับแล้วเป็นหนังแอคชั่นมีไอ้อูจริงด้วยใช่ไหม
อืม มิหมูจริง
เอ่อ
อูจริงด้วย
อืม
อันนี้ ไม่วงกว้างเท่าไหร่ให้พี่ต่อเล่าเรื่องย่อสักหน่อยดีกว่า
คือมันเป็นหนัง คือเอางี้ดีกว่าตำรวจ3คนแล้วกันคนหนึ่งเป็นตำรวจดีดี
ครับ ครับผม
นะฮะแต่เป็นเบาะแสเดียวที่จะตามไปถึงผู้ร้ายคือไอ้เจซีชาน
ครับ ครับผม
แล้วก็ไอ้พระเอกก็คือเสี่ยถิงฟงกับไอ้อีกคนนึงอ่ะชื่ออะไรอ่ะ
ครับ เดี๋ยวดูหน้ากัน
เล่นหนังไอ้นี่ด้วยอ่ะ
อ๋อ
ชื่ออะไรนะ
ไอ โอ้มันลืมตอนนี้อีก
ชาน
ที่ชอบเล่นหนังไทยให้ที่มันเล่นหนังไทย
ใช่ใช่ใช่เออ
เดี๋ยวพี่ต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมนึกออกแล้วบอกให้
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละก็คือ3คนเนี่ยก็มีศัตรูคนเดียวกันคืออูจิง
อ่าฮะ
อยู่วันเลิก
อยู่เลอร์
ใช่ชอนอยู่
ชอนเย่ชอนเย่ชอนเย่
ใช่ใช่ มีศัตรูคนเดียวกันคืออยู่จริง
คือ มีศัตรูคนเดียวกันคืออูจิงมันก็เลยต้องเรียกว่าทำยังไงก็ได้อะให้ตามตัวให้ได้อะถึงไอ้อูจิงแต่ไอ้อูจิงก็เป็นคนมีปมก็คือว่าทำงานปล้นครั้งใหญ่แล้วแต่ว่าไม่ได้ตังค์ก็
ครับ ครับผม
อืม
ต้องตามมาทวงตังค์แล้ว
อ๋อ
บังเอิญที่บอกว่า Invisible Target ก็เพราะว่า โจทย์ของไอ้อูจริงเนี่ย
ครับ
ดันเป็นตำรวจ
อ๋อโจทย์ที่มันจะตามมาทวงตังค์นี่แหละ
แล้วมันก็ต้องคือ
มันเหมือนงูกินหางอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็เลยมันคือในฐานะตำรวจที่กำลังตามคดีอยู่พอชักรู้ ก็โดนตำรวจด้วยกันขัดขาอะไรนะวันนี้ฮะ
อื
อ๋
ม
ขณะเดียวกันก็จะทำยังไงให้นึกออกไหมฮะเพราะว่าคนหนึ่งเนี่ยเมียถึงก็ตายเลยนะ
อ
เออ
โอ้
ต้องมาล้างแค้นไง ล้างแค้นไอ้อูจริงให้ได้อะ
ผมมาดูผ่านๆนะนั่งดูไปทำงานโหดเหมือนกันนี่ใช่ไหมที่มันเหยียบกระคอเหยียบกระจกอะไรอะ
ใช่ใช่ใช่โหดคือถามว่าโหดไหมโหดฮะโหดแล้วก็ แต่ว่าโหดอยู่ในระดับผมว่ามันน่ะ
อุ้ยเออเนี่ยมันชอบทำอย่างเงี้ยล่วงลงมาเห็นอย่างเงี้ย
คือไอ้ผู้กำกับเนี่ยมันคือไอ้เบนนี่ชานถ้าเกิดใครดูหนังฮ่องกงตอนช่วงสัก10
ครับ
ปีให้หลังเนี่ย
ครับผม
คือหนังเบนนี่ชานเนี่ยจะเป็นหนังประเภทที่ ต้องยอมรับว่าไอ้นี่ทำหนังมันจริง
อ๋อเรื่องอะดรีนาลีนเนี่ยได้
คือ โอ้โห
ที่เลย
คือไม่ใช่ว่า เน้นในเรื่อง choreographer นะ
ครับผม
เหมือนหนังดอนนี่เยนเลยพวกนั้นน่ะคือแต่
ครับ
อืม
ว่ามันแอคชั่นเป็นแพ็คอะแพ็คเกจอะ
มัน เน้นเน้นเจ็บเน้นเจ็บ
อ๋อ
อ่า
แล้วระเบิดกระจุย
เช่นอย่างเช่นในร้านแล้วก็ต่อยกันแล้วล่วงลงมาโดนโต๊ะกระจายอะไรอย่างนั้น
แบบนั้นอะแบบนั้นอะนะฮะแล้วก็
ครับผม
คือผมว่าจังหวะของการเขาเรียกว่าจังหวะของการถ่ายทำมัน
ครับ
อืม
งานกล้องมันดีมากงานกล้องดีงานออกแบบฉากแอคชั่น
เออเออ
นี่ระเบิดกันกระจุยกระจาย
โอ้โห
คือหนังเรื่องนี้ถ้าจำไม่ผิดมันออกก่อนไอ้ Fast Six นะ
ครับครับ
มันมีฉากที่คุณจำ Fast Six ได้ไหมที่มันวิ่งไล่กระโดดกันบนหลังคาลงเดินมา
อ่าอ่าอ่า อ่า
ผมคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นอิทธิพล
มี อ๋อ
ต่อไอ้ผู้กำกับไอ้เจสันลินตอนนั้นนะ
ครับผมมีอย่างนั้นอยู่เหมือนกัน
ฮะ
ถ้าผมจำไม่ผิดพระเอกสามคนเนี่ยมันไม่ค่อยเก่งป่ะเฮ้ยเรื่องสู้เนี่ยไอ้หูจริงจะเก่งใช่ไหมญาติ
คือมันก็เก่งในระดับตำรวจอะแต่ว่ามันมาเจออูจริงที่มันเก่งในระดับ หน่วยรบพิเศษอะ
อืม
อ๋อ
หน่วยรบพิเศษของกองทัพบกจีนอะ
ไอ้นี่ชอบเป็นอย่างนี้นะ <laughs> แล้วหนังใหม่ตัวเองก็ทำเป็นอย่างเงี้ย
คืออย่างเงี้ยมันเป็นอย่างนี้จริงก็เรียกว่าสมศักดิ์ศรีฮะเป็น
มันก็สู้กันไม่ได้เลยใช่ไหมมันไม่ไหวสิ
ต้องช่วยกันลุม
อ๋อต้องลุม <laughs> ไอ้สามคนต้องลุม
แต่ว่ากว่าจะไปถึงจุดสุดท้ายของมันเนี่ย มันชนิด ลูกสาวผมนั่งดูอยู่อะสนุกแล้วขอเอาดูอีกอะ
นี่ ไปต่อให้
<laughs> โอ้โห
ลูกตัวแค่นั้นดูอย่างนี้เลย
ไม่เป็นไรเด็ก3 ขวบดูรู้เรื่องแล้ว
อ๋อรู้เรื่องรู้เรื่องเออมันดูดิเลตมานะไม่เป็นไรหรอกอันเนี้ย
ดูรู้เรื่อง
<laughs> โอเคดูเอาไม้เบสบอลตีแล้วไม้ติดหน้า <laughs> ยังโอเคเลย นะฮะเอาสามคนที่เป็นพระเอกเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ดาราแอคชั่นโดยสัญชาตญาณเลยไม่เป็นไรฮะ
คือเขาผมว่า อย่างเซียถิงฟงหรือไอ้ชอนเย่เนี่ยมันก็แจ้งเกิดจากหนังเบนนี่ชานเนี่ย
ครับ อ๋อแต่ มันก็ผ่านงานอย่างนี้มา
คือใครทำไอ้ อะไรอ่ะ Gen Y Cop
อ๋อ Gen X Gen Y Cop ครับ
Gen X Cop นี่คือไอ้ทีมเนี้ย จะว่าไปก็คือทีมนี้ไงที่เล่นให้เขาอะฮะ
โอ้จะดูแล้วมันเหมือนได้ดูพวกวิ่งสู้ฟัดมาก่อนนะใช่ไหม
แต่ว่ามันยกดีกรีของเอางี้วิ่งสู้ฟัดมันจะมีช่วงตลก
อืม
บ้าง
บ้างที่ขั้นกลางอะ
ครับ ครับผม
แต่นี่เนี่ยตลกน้อยมากเลยอะ
เครียด
มันใส่กันตลอดทุกฉากอะ คือทุก5 นาทีดีกว่า คือตะกี้ที่ตัวอย่างขึ้นมาแล้วบอกว่า action action action
เป็นอย่างนั้นจริงๆ
เป็นอย่างนั้นอะ action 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 คือนี้ผมว่ามาดูคั่นเวลาหลังจากที่ผมรู้สึกว่าผมกลัวว่าผมจะดู Sex Tape ไม่ขำไง
ถ้าพี่ต่อกลัว Sex Tape ไม่ขำ เดี๋ยวผมรู้สึก พี่ชายผมมี The Interview แล้วให้มาดูไหม
เหรอ
<laughs> ได้ข่าวว่าชั่วร้ายมากเลย
ขำไปเหรอ
The Interview หยาบสุดๆที่หยาบคายสุดๆ
เอาละ
<laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงแต่ว่าสำหรับเรื่องนี้คอหนังแอคชั่นไม่มีผิดหวังแน่นอน
อืม
แล้วเรื่องมันดีคือเส้นเรื่องของมันเนี่ยกว่าจะไปถึงจุดของเขาเรียกว่า คือเป็นแอคชั่นบวกดราม่าที่ดีอ่ะ
ครับ มันโศกไปไหมมันแบบ tragic ไหมกลัวมัน tragic ประมาณนึง
ไม่ส่ง มัน ประมาณนึงอะถามว่า tragic ไหม tragic แต่ว่า
คือบางเรื่องมันเลวกว่านี้นะชู่แบบโอ้
โอ้
อะไรนะที่พี่ต่อให้ดูกันที่แล้วเข็นรถลงน้ำกันอะ
ไอ้ จำชื่อไม่ได้ไอ้นั่น
ไอ้ที่มันจะไปเที่ยวกันแล้วไม่ได้ไปนั่นน่ะ
ใช่ไอ้ผัวเมีย
โอ้โห
ไอ้นั่นเศร้าสุดๆเลยอะแบบเฮ้ยอะไรวะมันก็มันนะแต่เฮ้ยโคตรเศร้าเลยอะ
บ้า โอ้ แย่แย่ไอ้นั่นก็
แต่ไอ้นี่ ชีวิตมีทางออก
อ๋
ครับ
ชีวิตมีทางออก
อ ไม่แซดมากนะ
อ่ะ
โอ้มันรับประกันได้
อ่าฮะ
พระเอกหล่อด้วยอ่ะพระเอกหน้าตาดีเป็น
รู้
เซียถิงฟงเล่นดีมาก
แถบ
รู้สึกว่าจะมีแผ่นแต่ยังไม่ได้ดูเหมือนกันพี่
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่
แผ่นที่ห้องผมก็มีผมก่อนเปิดดูอยู่
<laughs> เอาละ
นี่แหละบูแอคชั่นครับงั้นใครอยากดูไปหาซื้อได้
ผมให้
อ่า
5 เต็ม 5เลยนะ
โอ้จริงเหรอพี่
โอ้โห
โอ้ my god
คือหลังๆเนี่ยหนังมันมีหนังประเภท5 เต็ม 5ที่เป็นหนังฮ่องกงเนี่ย
ครับ
แล้วเป็นหนังแอคชั่นดราม่าเนี่ยไม่กี่เรื่องนะที่ผมรู้สึกว่ามัน
ครับผม คุณหลังๆเวลาทำแล้วมันชอบซับซ้อนเกิน
อืม
มันทำแล้วแบบตู้จีฟงอะ
เหมือนไอ้
dark ไปใช่ไหม
หนังอะไรอ่ะไอ้ปิด Firestorm เลยนะโอ้
Firestorm
ย
ปิดเมืองล่า
ไม่หนุกเลย
โจร
ยากเกินอีก
แบบไม่หนุกเลยอ่ะ
งั้นใครอยากดูหนังฮ่องกงหนุกๆนะครับแนะนำเรื่องนี้อีกหนึ่งเรื่องนะครับภาพยนตร์เรื่อง
ครับ
Invisible Target
หนังออกปี 2010 นะจำไม่ผิด
2010 หลายปีแล้วเหมือนกันนะ
2010 หลายปี
ครับ
แต่ว่ายังคงสนุกอยู่นะครับ
ละ โอ้โห
ครับ
นะฮะมาดูกันนะสำหรับ
อ่า
Home Entertainment สัปดาห์นี้นะครับ
ครับ
ครับ
อึดฟัดอึดถล่มเมืองตำรวจ
แต่ ชื่อมัน spoil มาก
อ๋อจริงไหม อ๋อไอ้คำว่าถล่มเมืองตำรวจ
ชื่อโคตร spoil เลย เฮ้ยโอ
อารมณ์คล้ายๆไอ้วูเซียเพชฌฆาตแขนเดียวอ่ะคือ
้
อ๋อ
จริงๆกูไม่จำเป็นต้องรู้ว่ามันแขนขาดอ่ะ
<laughs>
มันเป็นพล็อตหลักไง
เออใช่ใช่
มันไม่ควรอ่ะมันไม่ควรจะรู้มันแขนขาดอ่ะ
โอ้ จบเลยอ่ะ
เพราะเราควรจะ
อะไรนักหนา
impact มากตอนไอ้
ใช่ใช่ใช่
พระเอกแขนขาดอ่ะ
เออ
เราก็รอนึกว่ามันจะแขน
อีกอย่างหนึ่งผู้กำกับมันเนี่ยทำเรื่องเส้าหลินมานะ
โอ้
โอ้โห
อ๋
โห
ประมาณนั้นอ่ะประมาณเรื่องเศร้าหลินเนี่ย
โคตรบิวเลย
โคตรบิ้วเลยอ่ะ
ไปดูกันไปดูกันนะครับตรงนี้อ่ะส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราไปดู
ไปดู
Now Showing อลิสเขาฝากไว้หน่อยไง
ฝากไว้หน่อยหนึ่ง
แล้วคุณก็มีพกมาด้วยไง
มีสั้นๆหน่อย
ทำเอาสั้นหน่อยวะยาวๆ
เดี๋ยวนั้นดูนาฬิกาก่อน
ใช่ใช่เวลามันจะไปแล้ว
รีบไปครับ Now Showing ครับ
She's unhinged.
You don't even know what the truth is.
So, who is the artist?
และนี่นะคะก็คือ Now Showing ที่อลิสฝากไว้ประจำสัปดาห์นี้ค่ะ กับภาพยนตร์เรื่อง Big Eyes นั่นเองนะคะ
นิ่งโชว์เอาคือเรายังไม่ได้ดู
ไม่เป็นไรคือเราฝากไว้ก่อนไงเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราไม่ได้มาจัดรายการสดกับ
อ๋อครับ
พี่ๆนะคะ ก็ฝากไว้ค่ะ
อลิสไปดูมาเรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้วก็จริงๆถือว่าเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่เราตั้งหน้าตั้งตารอคอยมาตั้งแต่มีแบบ
โอ้
trailer ออกมามีใบโปสเตอร์ออกมาเลย
อ่าฮะ
คือ อาจจะด้วยความที่ตัวเองชื่นชอบสไตล์หรือว่าความ
ครับ คือหนัง
ภาพที่ทิมเบอร์ตันชอบนำเสนอด้วย
ชอบสไตล์หม่นๆ
ในมิติหนึ่ง
dark dark ไหม
คือถามว่าชอบสไตล์หม่นๆนะไหมคือไม่ได้ชอบแต่รู้สึกว่ามันมีเสน่ห์ รู้สึกอยากเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ย
หนังลูกรักของนักวิจารณ์เลยนะเรื่องนี้
คือต้องบอกว่าคาดหวังไว้นิดๆว่าจะได้อะไรกลับมาค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหนังที่ผ่านๆมาของทิมเบอร์ตันเราก็เก็บมาเรื่อยๆนะแล้วก็คืออาจจะมีชอบบ้างไม่ชอบบ้างเป็นจุดๆไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่า
เป็นเรื่องๆไปฮะ
เรียนรู้มาตลอดใช่ค่ะ
ก็ Into the Woods เป็นหนัง musical ไหม
ไม่ใช่ Into the Woods
เออ
Big Eye
เออ Big Eye
คือ Big Eyes เป็นหนังที่สร้างมาจากเรื่องจริงค่ะ based on true story เกี่ยวกับจิตรกรคนหนึ่งที่เขาแบบเป็นจิตรกรผู้หญิงวาดภาพไว้
อ่าฮะ
และเสร็จแล้วก็คือแบบสามีใหม่ของเขาเนี่ยก็เคลมว่าเป็นงานตัวเองอะไรเงี้ยก็คือตามที่เห็นใน trailer เลย เพราะฉะนั้นคือแบบว่าเราที่กลับมาเรื่องแบบว่าการชื่นชอบ character ผู้หญิงกันเรื่องเนี้ยคือเหมาะมากๆเพราะว่ามันจะเห็นเอมมี่เขาเรียกอะไรดีอะสะท้อนอารมณ์หลายๆอย่างที่มันไม่ได้พูดออกมาไม่ได้คือแบบ
แสดงผ่านท่าทาง
ท่าทางสายตาแววตาเยอะมากแล้วคือด้วยความที่แบบคือบทบาทเนี้ยมันเป็นทั้งแบบแม่เป็นทั้งเมียเป็นทั้ง เขาแบกรับหลายบทบาทมากสำหรับเราอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่ามันต้องเก็บเยอะ
อื ม อ่าอ่าอ่า
และการที่เราเก็บเยอะเราจะต้องถ่ายทอดออกมาเนี่ยโหมันยากนะ
อื
มันจะถ่ายทอดได้แค่ไหนอะไรเงี้ยมันมี
ม
space มากพอหรือเปล่าแล้วเรารู้สึกว่าเอมมี่ทำได้ดีมากๆคือเป็น
อ่าฮะ อืมฮึ
character หนึ่งที่น่าสนใจมากๆ
คือแกได้ชิงออสการ์ด้วยเนี่ยเรื่องนี้ใช่ไหมสาขาอะไรนะฮะลาดาราสมทบใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ ดารานำดารานำดารานำ
ดารานำใช่ไหมอ่า
ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ
<laughs>
ดารานำสิขนาดนี้แล้ว
อ่า
ใช่
โอ้โห
ค่ะ
อ่ะสนุกไหมครับสนุกไหมอ่ะ สำหรับคนทั่วๆไปที่แบบโอ้โหทิมเบอร์ตันไว้ยมันก็มีหนังสนุกสนุกหลายๆเรื่องนะของผู้กำกับคนนี้แล้วเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง
สนุกไหมหรอคือถ้าเทียบกับเรื่องอื่นแล้วว่าเรื่องอื่นมีเส้นเรื่องแล้วก็ความตื่นเต้นความเร้าใจหรือว่าภาพที่มันหลุดออกไปจากความจริง
อื ม
อะไรแบบนั้นเยอะกว่าความเป็น cartoonish ความเป็นแฟนตาซีเยอะกว่า
แฟนตาซี อ่า อ่า
เรื่องนี้ค่อนข้างแบบดึงกลับมาในชีวิตจริงเยอะ
อืม
มากๆแก่น ที่สะท้อนผ่านตัวนักแสดงเองไม่ได้สะท้อนผ่านแบบภาพวาดภาพอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยใช่
อืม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  อืมฮึ อ่านี่คนเมื่อกี้อะคริสตอฟวอลเป็นไงครับ
คริสตอฟวอล
อ่าเป็นไงเป็นไงถึงแม้จะพลาดไม่ก็ได้ชิงรางวัลอะไรปีนี้
แต่ดีนะ
ดีใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะดีดีดีถือเป็นตัวกระตุ้น
อืม ยังกวนโอ้ยเหมือนเดิมไหม <laughs> สไตล์เขาแบบอ่า
มี ใช่ โอ้โหเป็นผู้ชายที่แบบพูดจริงว่าดูแล้วแบบรู้สึกอยากตบผู้ชายคนเนี้ย
<laughs>
เออมันมีความคือ ด้วยสิ่งที่เขาทำด้วย
เอาทุเรียนไปขว้างอย่างเงี้ยไหม
โอ้บางทีก็ยิ่งยิ่งกว่านั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าต้องบอกว่า character เนี้ยในชีวิตจริงเขาได้เสียชีวิตไปแล้ว
อ๋อ
เราก็เลยอ่ะให้อภัยให้อภัย
คือหนังเรื่องนี้มาจากความจริงใช่ไหม
มาจากความจริงเลยซึ่ง artist คนนี้
อ่ามา
ก็ยังมีชีวิตอยู่
based on true story โอ้โหอ่าอ่า
เขาชื่ออะไรนะ ผู้หญิง วอลโน มาร์กาเร็ตคีน
มาร์กาเร็ตคีนโอ้โห
มีชีวิตจริงอยู่ตอนนี้แบบภาพเขาก็ราคาขึ้นกระจุยกระจายอะไรอย่างเงี้ย
ดูภาพวาดของเขานี่คือสไตล์ทิมเบอร์ตันเลยนะ
คือ ใช่ใช่
คือ
ซึ่งเขาบอกว่าจริงๆ แล้วเนี่ย คือ Big Eye เนี่ย ในเรื่องมันก็เฉลยเลย มันไม่เฉลยหรอก เขาก็พูดถึง
อ่า
inspiration ต่างๆ ว่าทำไมมันต้องวาดตาใหญ่ขนาดนี้
อืมฮึ
มันสื่ออะไรได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งดวงตาในเรื่องนี้มันสำคัญอยู่แล้วจากชื่อเรื่องแล้วเราก็จะแบบ
อืม อืม
สื่อสารทุกอย่างผ่านดวงตาเราชอบอะไรแบบนี้
โอเค โอเค
เพราะฉะนั้นถ้าเรื่องนี้เปรียบเหมือนภาพวาดใน
อืม
museum เนี่ย
อ่าฮะ
ไม่ใช่ทุกคนจะชอบอยู่แล้ว
อ๋อ
ในการต้องนั่งดูภาพภาพหนึ่งนานๆอะ
อ่าฮะอ่าฮะ
เออมันมีความนิ่งแบบนั้น มันมีความตื่นเต้นแบบที่สำหรับเราเราตื่นเต้นเวลาเราเข้า museum
อ่า
แต่ไม่ใช่ทุกคนจะตื่นเต้นเวลาเข้า
อ๋อ
museum เออเรายังมีตรงนั้นอยู่แต่ถามว่ามันก็มี moment บาง moment ที่แบบเราเดินชมภาพวาดเราก็จูนเอาบ้าง